สวัสดีเพื่อนชาว Gunner ขยี้ข่าวทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวตลาดซื้อขายนักเตะของสโมสรอาร์เซนอลที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้ครับ พอวันนี้ครับผมอาร์เซนอลได้มีการเซ็นสัญญานักเตะคนแรกในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคนนั้นก็คือทางไคฮาแวตซ์ครับผม ก็ ในช่วง ค่ำที่ผ่านมาครับ อาร์เซนอลนั้นจากการรายงานของทางเดวิดออนสตีนนะครับออกเปิดเผยว่าอาร์เซนอลผมตกลงเซ็นสัญญาคว้าตัวนักเตะจากทางเชลซี ศูนย์หน้าอย่างทางไคฮาแวตซ์ ดีลนี้เป็นดีลที่อาร์เซนอลนั้นจ่ายเงินมวลรวมทั้งหมด หกสิบห้า ล้านปอนด์สัญญาของตัวนักเตะไม่มีปัญหา นักเตะจะเข้ารับการตรวจร่างกายในเร็ววันนี้ข้อมูลต่อมาผมก็คือเฮียวิโกจากทางโรมาโน่นะครับขอเปิดเผยว่าไคฮาแวตซ์นะผมเป็นนักเตะคนแรกที่อาร์เซนอลเซ็นเข้ามาร่วมทีม แล้วทีนี้ ค่าตัวของตัวนักเตะนั้นมีการเปิดเผยว่าอยู่ที่ หกสิบ ล้านปอนด์เป็นเงินตั้งต้นครับ บวกอีก ห้า ล้านปอนด์เป็น add-on สัญญายาว ห้า ปีครับผม การตรวจร่างกายจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ไคฮาแวตซ์ครับผมจะเดินทางมาเซ็นสัญญาในสุดสัปดาห์นี้ เอกสารต่างๆ เตรียมพร้อมไว้แล้วครับ ทีนี้มันก็ยังมีเรื่องของค่าตัวแล้วก็ add-on ที่ยังคงแตกต่างกันอยู่นะผมโครงสร้างเงื่อนไขการจ่ายเงินตรงนี้นะครับ คุณแซมมี่บ็อกเบลจากทาง Daily Mail นะครับออกเปิดเผยว่าไคฮาแวตซ์นะครับย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เชลซีครับผมได้รับเงินการันตีก้อนแรก สิบห้า ล้านปอนด์แล้วก็จะมีการบวก add-on เพิ่มขึ้นประมาณ หกสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์สัญญาของตัวนักเตะไม่มีปัญหา นักเตะได้รับค่าเหนื่อยประมาณ สิบเอ็ด ล้านปอนด์ต่อปี คนต่อมาครับผมที่มีการเปิดเผยโครงสร้างการจ่ายเงินของอาร์เซนอลครับเขาบอกว่าค่าตัวสำหรับไคฮาแวตซ์นั้นจะมีมูลค่าอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์ มีการบวก add-on เพิ่มอีก สิบห้า ล้านปอนด์ เป็นการแบ่งจ่าย สาม งวด สาม งวดนี้น่าจะเป็น สาม งวดจากก้อนใหญ่ครับผม ห้าสิบ ล้านปอนด์เนี่ยมีการซอยย่อยเป็น สาม งวดนะครับ ส่วน add-on เนี่ยก็อยู่ที่ผลงานของตัวนักเตะ สิบห้า ล้านปอนด์ค่าเหนื่อยของตัวนักเตะผมเขาบอกว่าอาร์เซนอลนั้นยอมจ่ายค่าเหนื่อยให้กับทางไคฮาแวตซ์ราคาค่าเหนื่อยเนี่ยใกล้เคียงกับทางบูโยซาก้าที่รับอยู่ณปัจจุบันครับ น่าจะประมาณ สองแสน ถึง สองแสนหนึ่งหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวครับผมสำหรับทางไคฮาแวตซ์ครับ Here we go ครับผมสมใจอยากผมอาร์เซนอลสามารถเซ็นสัญญาคว้าตัวไคฮาแวตซ์มาร่วมทีมได้เป็นนักเตะอาร์เซนอลคนแรก ผิดจากที่อาร์เซนอลวางไว้อาร์เตต้าวางไว้คือใครครับ อยากได้ตัวดีแคนไลท์แต่ดีแคนไลท์เนี่ยดิวปิดยากเหลือเกินอย่างที่ผมรายงานไปเมื่อวานนะครับว่าเอาเพอเพอเนี่ย เราจะได้ตัวไคฮาแวตซ์ก่อนทางดีแคนไลท์ครับ เบื้องหลังการดึงตัวนักเตะทางไคฮาแวตซ์ครับผมก็มีการเปิดเผยจากทางโรมาโน่ครับออกมาเปิดเผยว่าไคฮาแวตซ์ครับผม บอกเสมอผมว่าอยากย้ายร่วมทีมอาร์เซนอล เพราะว่าถ้าอะไรครับเพราะว่ามิเกลต้านั้นได้มีการ พูดโน้มน้าวจิตใจมีการเปิดเผยโปรเจกต์ต่างๆที่อาร์เซนอลนั้นจะให้ไคฮาแวตซ์มาอยู่กับทีมในระบบการเล่นแบบไหนอาร์เตต้ามีการชักจูงมีการอธิบายแบบนั้นครับแล้วอาร์เตต้าก็มองว่านักเตะอย่างทางไคฮาแวตซ์นั้นเป็นนักเตะที่มีศักยภาพและก็สามารถที่จะเข้ากับระบบของทางอาร์เซนอลได้ดีเลยทีเดียวครับหากตัวนักเตะนั้นย้ายร่วมทีมอาร์เซนอล ตัวนักเตะอย่างทางไคฮาแวตซ์จะเป็นผู้เล่นที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมมากกว่าอยู่กับทางเชลซีครับเพราะว่าอาจจะเข้ากับระบบอาร์เซนอลมากกว่านะครับผม ก็ถือได้ว่าเป็นดีลแรกของทางอาร์เซนอลณขณะนี้ผมอาร์เซนอลเปิดหัวตลาดซื้อขายนักเตะแล้วนะครับผมสำหรับดีลของทางไคฮาแวตซ์ครับ ต่อมาผมโรมาโน่ก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลอีกคนนึงครับกองกลางที่อาร์เซนอลนั้นอาจจะต้องสูญเสียไปในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ตัวคนนั้นก็คือทางโทมัสปาเต้ครับและการตอนนี้โทมัสปาเต้ก็สุ่มเสี่ยงมากๆที่จะ โดนขายจากทีมไปครับผมหากได้ราคาที่เหมาะสมนะครับ โรมาโน่ออกมาพูดถึงประเด็นของทางโทมัสปาเต้นะครับว่าเป็นที่เข้าใจกันดีครับผมตอนนี้ทีมในลีกซาอุดิอาระเบียเนี่ยสนใจที่จะคว้าตัวนักเตะทางโทมัสปาเต้ไปร่วมทีมไปร่วมงานนะครับยอมที่จะจ่ายค่าตัวของทางโทมัสปาเต้ให้อาร์เซนอลอยู่ที่ประมาณสี่สิบล้านยูโรซึ่งตอนนี้ผมตัวนักเตะกำลังคิดไต่ตองอยู่นะครับว่าจะยังไงดีสโมสรกับเอเย่นของตัวนักเตะและตัวนักเตะนั้นมีการพูดคุยเจรจาหาทางออกที่เหมาะสมนะครับหากได้ค่าเหนื่อยที่โอเคหากได้ค่าตัวที่โอเคนักเตะอาจจะยอมย้ายทีมอาร์เซนอลอาจจะยอมขายนะครับซึ่งนอกเหนือจากทีมในลีกซาอุดิอาระเบียแล้วเนี่ยยังมีทีมใหญ่ๆทั่วยุโรปครับผมสนใจจะคว้าตัวนักเตะตามโทมัสปาเตไปร่วมทีมเช่นเดียวกันก็ขึ้นอยู่นะครับว่าโทมัสปาเตนั้นจะเลือกเส้นทางไหนครับอยากไปโกยเงินรับค่าเหนื่อยมากๆก็ต้องไปซาอุใช่ไหมครับแต่ถ้าอยากค้าแข้งในยุโรปต่อไปเนี่ยก็ต้องรอดูว่ามีทีมไหนที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาให้ทางโทมัสปาเตพิจารณาครับโอกาสในการย้ายทีมของทางโทมัสปาเตมีโอกาสค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับผม ถ้าขายโทมัสปาเตไปแล้วเนี่ยก็ต้องหาตัวแทนหรือว่าดึงมิดฟิลด์ตรงกลางสนามมาร่วมทีมอีกสักหนึ่งคนครับข่าวหนักๆตอนนี้ก็คือข่าวของทางโรเมโอลาเวียครับแต่อย่าช้าผมตอนนี้โรเมโอลาเวียก็เนื้อหอมมากๆมีหลายทีมในพรีเมียร์ลีกแย่งจับตามองสถานการณ์ของตัวนักเตะอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นทีมอย่างทางลิเวอร์พูลเชลซีรวมไปถึงอาร์เซนอลที่ก็มีการยับสอบถาม กับทางเซาท์แฮมป์ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสียดายผมในความคิดส่วนตัวผมผมไม่อยากให้อาร์เซนอลนั้นปล่อยทางโทมัสปาเตเลยนะฮะเพราะว่านักเตะเนี่ยอายุเพียงแค่สามสิบปีเท่านั้นเองอาจจะมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บติดตัวรบกวนตลอดเวลาแต่ถ้าวันไหนที่เขาฟิตวันไหนที่เขาพร้อมเนี่ยอาร์เซนอลมีความแข็งแกร่งในพื้นที่ตรงกลางสนามเลยทีเดียวครับไม่สามารถหานักเตะคนไหนมาทดแทนปาเต้ได้ ก็ต้องดูสายตาอันเฉียบแหลมของทางมิเกลเตต้าแล้วก็เอดูกัสปาในการเฟ้นหาแล้วก็คิดวิเคราะห์นะครับว่าปล่อยปาเตไปดึงคนใหม่เข้ามาร่วมทีมเนี่ยอันไหนจะคุ้มมากกว่ากันนะครับ ก็จับตาดูสถานการณ์ของทางโทมัสปาเตให้ดีนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผม จบจากข่าวทางโทมัสปาเต้ผมไปกันต่อครับไปดูข่าวของยูเลียนทิมเบอร์มาผมอันนี้เป็นข่าวที่มีการรายงานจากทางคีสเวลลี่นะครับ สายข่าวอาร์เซนอลเช่นเดียวกันออกเปิดเผยว่าอาร์เซนอลผม ไม่มีปัญหาในการคุยสัญญาส่วนตัวตัวนักเตะอย่างทางจูเลียนทิมเบอร์ซึ่งอาร์เซนอลนั้นได้มีการเตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการประมาณ สามสิบห้า ล้านปอนด์ให้ทางอาแจกพิจารณา แต่อย่างก็ตามผมตอนนี้ก็ยังมีการพูดคุยเจรจากันอยู่นะครับผมเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอาแจกนะครับตั้งค่าตัวนักเตะไว้ที่ห้าสิบล้านปอนด์อาร์เซนอลถ้ายื่นไปสามสิบห้าล้านปอนด์ก็ยังมีช่องว่างเหลือประมาณสิบห้าล้านปอนด์ใช่ไหมครับช่องว่างตรงนี้ก็ต้องมาพูดคุยกันนะครับผมจะเป็น add-on หรือเปล่าหรืออาจจะเป็น จ่ายเงินตั้งต้นมากกว่าสามสิบห้าล้านปอนด์ให้ทางอาแจกพิจารณาอีกครั้งหนึ่งแต่อาร์เซนอลก็มั่นใจมากๆที่จะปิดดีลตรงนี้ได้นะครับซึ่งเขาก็มีการเปิดเผยว่าดีลต่างๆจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันต่อจากนี้ครับ ก็เป็นแบ็คขวาเป็นเซนเตอร์แบ็คเล่นทั้งสองฝั่งฝั่งซ้ายก็ได้ฝั่งขวาก็ได้ เป็น ฟูลแบ็กฝั่งขวาที่สามารถขยับมาเล่นเป็น invert full back คล้ายๆกับทางอเล็กซานเดอร์ชินเชนโกเล่นทางด้านฝั่งซ้ายครับอาร์เซนอลเนี่ยก็จะมีระบบในการเล่นระหว่างเกมยืดหยุ่นมากขึ้นหากเราสามารถคว้าทางจูเลียนทิมเบอร์มาร่วมทีมได้นะครับก็ดูกันต่อไปครับผมเผลอๆดีลของทางทิมเบอร์เนี่ยอาจจะเสร็จก่อนดีลดีแคนไลท์ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ครับผมเพราะว่าดีลดีแคนไลท์นั้นช้าเหลือเกินครับ ปิดท้ายด้วยประเด็นของทางดีแคนไลท์ครับผมมหากาพย์เซกานะครับผม ก็ ดีลของทางดีแคนไลท์ครับผมจากการรายงานของทางสกายสปอร์ตนะครับอ๋อเปิดเผยว่าการเจรจาระหว่างอาร์เซนอลแล้วก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดนั้นไปในทิศทางเชิงบวกอีกแล้วครับท่านอาร์เซนอลตอนนี้กับทางเวสต์แฮมนั้นกำลังมีการพูดคุยเรื่องของค่าตัวแล้วก็โครงสร้างในการจ่าย เงินค่าตัวตรงนี้ add-on ต่างๆจะเป็นยังไงเพราะทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั้นอยากได้ค่าตัว ระดับหนึ่งร้อยล้านปอนด์อาร์เซนอลไม่อยากจะจ่ายขนาดนั้นอาจจะมีการให้ข้อเสนอที่ว่าผ่อนจ่ายระยะสั้นกว่าเดิมซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าอาร์เซนอลนั้น อยากจะจ่ายอยู่ครับผมหนึ่งร้อยล้านปอนด์แต่พอผ่อนจ่ายห้าปีอย่างเงี้ยซึ่งโครงสร้างตรงนี้ก็ต้องมีการพูดคุยกันอยู่นะครับซึ่งก่อนเปิดตลาดซื้อขายนักเตะนะครับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั้นก็มีการพูดไปเปรยนะครับว่าค่าตัวระดับมิดฟิลด์ตัวเก่งของทีมเขาเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์ หากทีมไหนอยากได้ก็ต้องจ่ายเงินตามนั้นเป็นเงินสดก้อนเดียวเพียวๆอาจจะมีการผ่อนจ่ายแต่ขอผ่อนจ่ายระยะสั้นไม่เกินสองปีเพราะว่าทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั้นก็อยากได้เงินตรงนี้ไปเสริมทัพในตลาดรอบนี้เช่นเดียวกันแต่หากไม่ได้หากคุณไม่ยื่นซื้อมาหนึ่งร้อยล้านปอนด์เต็ม ก็อาจจะจ่ายน้อยกว่าเดิมประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ล้านปอนด์แล้วก็บวกนักเตะให้ทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดพิจารณาครับซึ่งตรงนี้ทางอาร์เซนอลจะต้องชั่งใจครับผมว่าจะเดินดิวยื่นข้อเสนอครั้งที่สามเมื่อไหร่ครับผมเพราะว่าตอนนี้มีทีมอย่างทางแมนยูครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพยายามที่จะติดต่อทาบทามในการดึงตัวดีแคน ไรท์ไปร่วมทีมเช่นเดียวกันครับ แมนยูจะไม่จ่ายเงินก้อนเต็มหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับจะเป็นการจ่ายเงินบางส่วนแล้วก็แถมนักเตะให้เวสต์แฮมยูไนเต็ดพิจารณาซึ่งทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็มองว่าโอเค ได้เงินมาบ้างก้อนหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องไปหา นักเตะคนใหม่มาทดแทนดีแคน ไรท์เพราะว่าได้นักเตะจากที่แมนยูแนบสัญญาไว้แล้วครับอันนี้อาร์เซนอลห้ามรอช้าในดีลของทางดีแคน ไรท์นะครับผมหากอยากได้จริงๆนะก็ต้องทุ่มหมดหน้าตักครับ ก็ลุ้นกันต่อไปครับผมตลาดซื้อขายนักเตะผมมองว่าสุดสัปดาห์นี้น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมครับผม และทั้งหมดเป็นข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาของคลิปครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เชียร์กันครับผม